こんにちは。皆さん、今日新潟เชียงใหม่ Keiko 居酒屋です。今日はね、เชียงใหม่ね、料理作ってはね、マッサマンカレーですよ。ね。マッサマンカレーは何ありますかね。これは、ココナッツミルクね、鶏ね、あれ、タレね、マスマンのタレですね。長芋ですね。3つね。あとは、もう一つはね、これ、ココナッツ、砂糖ですね。それだけですね。あと、ナンプラーちょっと入れるですね。それだけですね。これから皆さん見る行きましょう。ね。สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะ เราจะมาทำแกงมัสมั่นสูตรของร้านเชียงใหม่นีงาตะนะจ๊ะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ จะมีกะทินะคะ แล้วก็น้ำพริกสำเร็จรูปของแกงมัสมั่นนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะ มีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เราก็ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำเสร็จแล้วนะ แล้วรอน้ำเดือดเราใส่กะทิลงไปเนาะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะ เราจะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เราใช้กะทิประมาณสองกระปุกเล็กๆเนี่ยนะคะ ใส่เยอะมันก็จะมันมากเลยนะ นะคะ เราใส่อยู่2กล่องนะ2กล่อง ก็ประมาณนี้นะคะ พอดีวันนี้นะคะ ลูกค้านะ สั่งแกงมัสมั่นนะคะ หม้อใหญ่เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำพริกสำเร็จรูปของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่คือสูตรของทางร้านนะคะ แล้วเราจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนกว่าเนื้อมันสุกนะ ก็จะใส่ลงกันไปหมดเลย ใส่เนื้อไก่ลงไปนะ แล้วเราจะเคี่ยวจนมันเหนียว จนเข้าที่อะนะคะ ไม่ใช่เหนียว จนมันข้นเข้มข้นอะค่ะ นะคะ เราจะเคี่ยวจนมันเข้มข้นเลยเนาะ เหนือมั่งกลางมั่ง ญี่ปุ่นมั่งนะคะ じゃあ皆さん見てくださいね。มัสมั่นคาเรนะ ミルク入れて、タレ入れて、鶏の入れてくださいね。あとね、ずっと煮るね、ちょっと1時間かけますよ。ずっと。ね。あと最後までね、最後までの、長芋の入れてね。後で見てくださいね。うん。เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราจะปรุงไปหมดพร้อมกันหมดเลยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่จะกินหวานหน่อยเนาะ ก็จะใส่ขนาดนี้นะคะ จะออกหวาน เพราะน้ำพริกที่เราใช้เนี่ยมันไม่เผ็ดเลยนะคะ มันจะออกรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ เราก็กะเอานะคะ แล้วก็ นี่แหละ เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เนี่ยตั้งเคี่ยวไว้จนอันเนี้ยไอ จนได้ที่อะนะคะ จนมัน ใส่หยอดน้ำปลาไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อยเองนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ ใส่ผงนัวนิดหน่อยเองนะคะ ไม่อย่าใส่เยอะนะคะ เรากับข้าวเรามันจะเปลี่ยนเลยนะคะ เนาะ นี่นะคะ เราก็ตั้ง เนี่ย เราเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนออกสีเข้มข้นเลย แล้วก็ จนเนื้อไก่มันเปื่อยนะคะ แล้วก็ แล้วเราจะใส่ มันอีรูลงไปเนาะ หรือว่ามันฝรั่งนะคะ อย่างนี้นะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากอะมีแค่นี้นะคะ แล้วเราจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนน้ำมันแห้งอะเนาะจนน้ำมันแห้งแล้วมันจะออกเป็นสีแดง แดงน่ากินมากเลย มันจะออก เหนียวเลยนะคะ ตั้งไว้นานหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะはい、皆さん、マスマンカレーเชียงใหม่できますよ。どう？おいしい？おいしそうね。すごい、一番人気ですよ。ほら。ほら。ほら。蓋すからね、清らね、お客さんいっぱい注文したからね。ほら。ね。
เป็นไงมั่งคะทุกคนดูนะ นี่เราก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้วนะ มัสมั่นนะคะ มัสมั่นไก่นะคะ เราเคี่ยวจนได้ที่นะคะ ตุ๋นจนแบบ เนื้อ อะไรอะไรก็โอเคนะคะ ก็สุกได้เข้าที่เลยนะคะ ตอนนี้ คือว่า เราเคี่ยวจนแบบ น้ำแห้งเลยนะคะ แล้วก็มันจะได้รสชาติแบบนี้นะคะ มันจะออกมาแบบเข้มข้นแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นไง พอดีนะ หม้อมันเล็กไปนะคะ เราก็เลยแบ่งเป็น2หม้อไปเลยเนาะ นี่ ตักเป็น2หม้อไปเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าเขาจะมารับนะคะ เนาะ เดี๋ยวลูกค้าผมจะมารับ สั่งไป ทานที่บ้านเนาะ กินที่บ้านกันเนาะ นี่เราทำเป็น2หม้อเลยเนาะ โอเคเนาะ น่ากินนะ อร่อย รสชาติอร่อยเลยนะคะ เราเคี่ยวจนได้ที่เลยนะคะ น้ำเข้มข้นมากเลยนะคะ ดูนะคะ มัสมั่นไก่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อด้วยคลิป ไม่ใช่ต่อด้วยคลิปนะคะ เดี๋ยวต่อด้วย ปอเปี๊ยะสดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ วิธีทำปอเปี๊ยะสดของร้านเชียงใหม่ให้ดูนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะ เราจะต่อด้วยคลิป ไม่ใช่ขอโทษ เราจะต่อด้วย จาก แกง มัสมั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราจะต่อด้วย ปอเปี๊ยะสดนะคะ วิธีทำปอเปี๊ยะสดของร้านเชียงใหม่เป็นยังไงนะคะ คือเราเตรียมของไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คือผักก็ไม่มีหลายชนิดนะคะ ก็มีแตง นะ ก็มีผักกาดสลัดอะไรพวกนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ วิธีทำนะ คือเราแป้งมันจะบางมากนะ เราไม่ได้ใช้แป้งแผ่นเดียวนะคะ ถ้างั้นมันจะปั้นแล้วมันก็ ถ้าใช้แป้งแผ่นเดียวนะมันก็จะเละเลยนะคะดังนั้นเราต้องใช้ประมาณ2แผ่นหรือ3แผ่นก็ได้นะคะ เพราะยังไงก็แป้งมันก็จะออก นุ่มๆเหนียวๆนะคะ ถ้าใช้ แผ่นเดียวเนี่ยมันจะบาง นะคะ มันจะบางมาก มันจะไม่ได้ เวลาเรา กัดกินลงไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นผักไปอย่างเงี้ย มันแป้งมันบางมากนะคะ มัน นิ่มเนาะ มันนั่นนี่เนาะ แป้งมันบางเกินเนาะเดี๋ยวจะบอกวิธีทำนะ ทีนี้เราใจใส่ เป็นวุ้นเส้นนะเจ้า วุ้นเส้นนะฮะ ใจเป็นขนมจีนก็ได้เป็นอย่างก็ได้เจ้าที่เขาชอบนะที่ทุกคนชอบนะคะ เนาะ เชียงใหม่เนาะน้ำมา ฮารุมากิ今作ってから皆さん見ててね。どんなやり方ですかね。ですね。นะ แล้วเราก็ใส่แตงลงไปนะคะ ก็มีแครอทก็มีแตงเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเล็กนะคะต้นหอมเล็ก ก็ประมาณ3ต้นนะคะใส่ลงไป นะคะ นี่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยผักกาดสลัดเนี่ยผักกาด บ้านเฮาห้องผักกาดยีเนาะยีแบบจะยีขมนั่นนะเจ้า ผักกาดแหมอย่างหนึ่งเนาะ เนี่ยมันจะอยู่ไปทางอัน ทำสลัดนะคะ เจ้าเราก็ใส่ประมาณนี้เนาะ นะคะเราจะห่อให้ดูเนาะ นะคะมินาซังมิเตะนะ นามาฮารุมากิเนาะ ถ้าเราใจแป้งแผ่นเดียวเนี่ยมันจะบางมากเลยนะเจ้านะ มันจะบางมากเลยเจ้า บางมากแล้วเวลาเขาเคี่ยวเนี่ยมันก็มานุ่ม มันก็มานุ่มแป้งเนาะมันก็จะ เหมือนเขาเคี่ยวผัก <laughs> เคี่ยวผักไปหนักเนี่ยเนาะมันจะได้รสชาติแป้ง เหนียวเหนียวนุ่มๆนะเจ้าเพราะนั้นเราต้องใจหลายแผ่นแล้วเราพยายามรัดให้แน่นๆนะเจ้านะ เจ้า มันต้องหลายแผ่นเกินละ2แผ่นก็ได้หรือ3แผ่นก็ได้เจ้าเนี่ยเราจะรัดแบบนี้เจ้า นะ แล้วเราใส่กุ้งลงไปเนาะ นี่เนาะเจ้า ใส่กุ้งใส่ลงไปเลยเพราะกุ้งเขาก็แกะไว้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่นะเจ้า จริงๆแล้วจะมีอยู่2ไส้นะเจ้า ไส้ปลาแซลมอนสโมกน่ะสโมกปลาแซลมอนน่ะ เขาก็จะใจ เจ้าจะใจเป็น2แผ่นหรือ3แผ่นก็ได้นะเจ้านะเจ้า แป้งมันก็จะ ออกมาแบบบางนะเจ้า นุ่มเลยเจ้านะจะใจเป็น2แผ่นก็ได้หรือ3แผ่นก็ได้นะเจ้าพอดีเนาะอันนี้ก็2แผ่นนี่กำลังดีละเนาะ เพราะว่า เจ้าแล้วเราก็หัดเจ้า หัดให้มันแน่นๆเลยนะเจ้า ใจละใส่มาเซเรส เจ้า นะ ไอ นี่เขาจะใจเป็นไส้กุ้ง เขาจะใจเป็นไส้กุ้งหมดนะเจ้าจะไส้ ปลาแซลมอนเนี่ย เพราะมันแป้งเกินนะเจ้าไม่สามารถซื้อได้ <laughs> ปลาแซลมอนนะ นะ ไส้ปลาแซลมอนมันเป็นแบบบ่ใจ้ปลาดิบเนาะ เป็นปลา เขาเรียกปลาลมควันน่ะเนาะ มันก็จะแปงเจ้า ตอนนี้อย่างก็แปงหมดเลย เจ้า เฮาก็บ่ค่อยไหวเนาะ ต้องใจ๊ไส้กุ้งอย่างเดียวเจ้า ตอนนี้นะ จะทำหื้อดูแหมท่อนนึ่งเนาะ แหมก้อนนึ่งเนาะ บ่ใจ้แหมท่อนเนาะเจ้า เฮาจะได้เป๋น ใจ๊เป๋นผักสลัดแก้วนะเจ้า เนาะ ใจ๊เป๋นผักสลัดแก้วนี่นะเจ้า เนี่ย บีบ เฮาจะใจ๊เป๋นนั้น ไส้เป๋นวุ้นเส้นนะเจ้า วุ้นเส้นลวกนะเจ้า เจ้า นะ ก็เหมือนเดิมนะเจ้า มันก็จะมีแครอทเนาะ แครอท แครอทนี่คือเฮาขูดนะเจ้า ใจ๊อันตี้เปิ้นอันปอกไอ้มะละกออย่างน่ะ ปอกผัก ปอกมะแตงอย่างเนี้ยนะ เครื่องนั่นน่ะเจ้า นะ จะใจ๊สับละเอียดแบบมะละกออย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็ออกมาก็จะดูดีเนาะ นี่เจ้า ลองมะแตงลงไปเจ้า เจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมประมาณสักสองสามเนี่ยเจ้า สามต้นเนาะ แล้วก็มีก็นี่แหละ ก็จะมีผักกาดนี่เนาะ 姉ちゃん、ちょっと待ってね。今、ちょっとね、ちょっと待ってて、待ってて。
メニュー。
メニューそこ、そこ。はい。นี่เจ้า ถ้าเฮาใจ๊แผ่นเดียวเนี่ยเจ้า มันจะบางมากเจ้า แล้วมันจะติดเลยนะเจ้า แล้วมันก็บ่ดูดีเนาะ เฮาต้องใจ๊หลายแผ่นหน้อยเนาะ แล้วก็ เหมือนเฮาบ่ได้เคี่ยวแป้งอะเจ้า ถ้าเฮาใส่แผ่นเดียวอะนะ ต้องใจ๊สองแผ่นหรือสามแผ่นก็ได้นะเจ้า ถ้าเฮาฮัดแน่นๆ นะ ใจ๊สองแผ่นก็ได้เจ้า ถ้ามันดูหลวมไปก็ใส่แผ่นก็ได้นะเจ้า เนาะ ฮัดแน่นๆ เลยเจ้า อันนี้ฮู้สึกจะหลวมเนาะ เฮาจะใจ๊แหมแผ่นนึ่งเนาะ ฮู้สึกมันจะหลวมไปแล้ว แป้งมันจะบางมากเลยเจ้า บ่ต้องกั๋วว่า เออ แป้งมันจะหนา บ่ใจ้เจ้า ถ้าเฮาใส่สองจั้นสามจั้นเนี่ย แป้งมันจะออกมาเหนียวนุ่มเลยนะเจ้า เนาะ ออกมาเหนียวนุ่มเลยนะเจ้า มันจะเป๋นลักษณะแบบนี้เจ้า เป๋นลักษณะแบบนี้นะเจ้า แล้วเฮาก็ใส่ลับไว้นะเจ้า ห่อลับแหมรอบนึ่งแล้วก็ฮัดแน่นๆ เจ้า บีบหื้อแน่นๆ เลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นเจ้า เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเราจะตัดเนาะ ตัดใส่จานเป็นท่อนๆ ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ นะเจ้า เดี๋ยวมาชมต่อ โอเค นี่คือปอเปี๊ยะสดนะเจ้า ปอเปี๊ยะสดนะ วิธีหั่นเจ้า วิธีหั่นนะเจ้า เราก็จะหั่นเป๋นท่อนๆ เจ้า แป้งมันก็จะเหนียวๆ นะเจ้า เพราะว่าเฮาได้ใส่แป้งไปสองแผ่นสามแผ่นนี่เนาะ แล้วก็ยังมันนุ่มเจ้า นี่เจ้าคือปอเปี๊ยะสดร้านเจียงใหม่เจ้า น่ากิ๋นบ่เจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้า ต่อด้วยส้มตำเลยเนาะ ส้มตำร้านเจียงใหม่นะเจ้า วันนี้พอดีลูกค้าเข้าพอดีเนาะ น้องๆ จากเมียนมานะเจ้า เข้ามากิ๋นเจ้า รสชาติไทยเลยนะเจ้า ชอบเผ็ดๆ เจ้า ต้องใส่พริกหื้อเยอะๆ เลยเนาะ ถ้าคนญี่ปุ่นเขาก็บ่ใส่พริกหื้อเนาะ ใส่แค่นิดๆ หน่อยๆ เจ้า ครึ่งเม็ดก็เผ็ดละเนาะ เฮาตำส้มตำหื้อคนต่างชาติเนาะ คนพม่า คนเมียนมาก็จะกิ๋นเผ็ดเหมือนบ้านเฮานะเจ้า ใส่มะนาวเจ้า คือบ่ได้ตำปูตำปลาร้า อะไรเขาบ่ได้ตำปูตำไทยนะเจ้า นี่ตำปลาร้านะเจ้า ตำแบบอีสานเลยเนาะ น้ำมะขามเปียกเจ้า มีสำเร็จรูป น้ำมะขามเปียกเจ้า น้ำตาลปี๊บเจ้า น้ำตาลปี๊บเจ้า น้ำป๋าเจ้า ชูรสเจ้า นิดหน่อยเจ้า เครื่องในหอยเจ้า น้ำปลาร้าเจ้า ใส่มะเขือเทศนะคะ ส้มตำไก่ย่างเจ้า ใส่มะละกอนะคะ ทีนี้เฮาจะใส่มะละกอเจ้า ไอ้แครงแครอทเฮาก็บ่ผสม บ่ได้ผสมเจ้า บางคนก็บ่ชอบเนาะ คลิปนี้จะมีทำกับข้าวหลายอย่างหน้อยเจ้า เพราะว่าวันนี้วันศุกร์เจ้า ลูกค้าจะเข้ามาเรื่อยๆ เจ้า ถ้าเฮาตันได้ถ่ายลง เฮาก็จะตันได้ถ่ายแบบนี้นะเจ้า ถ้าบ่ตันได้ถ่าย เฮาก็จะจบคลิปนะเจ้า ชิมดูก่อนเนาะ ได้ของเนาะ โอ้ย เผ็ดเจ้า พอดี เป๋นกรดไหลย้อนเจ้า กิ๋นเผ็ดก็บ่ค่อยได้เนาะ โอ้โห เผ็ด ฮ่า ก็เลย เจ้า เฮาบ่ได้ขายนิดๆหน่อยๆนะเจ้าขายแบบบ้านเฮาเลยนะเจ้า ร้านเชียงใหม่ขายแบบเยอะนะเจ้า โอเค姉ちゃんところまでのカメラ持っててのカメラも自分も持って姉ちゃんのところ取って。はい。はい、姉ちゃん。
はい、どうぞ。
ありがとうございます。
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยสูตรของร้านเชียงใหม่นะคะ มาดูกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ จะน่ากินขนาดไหนนะ มาดูวิธีทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเอากุ้งไปทอดก่อนนะคะ ทุกคน เราทอดกุ้งก่อนนะคะ เราทอดกุ้งให้อย่าให้มันสุกมากนะคะ ให้มันแบบ พอดีพอดีนะจ๊ะ คือแบบ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะเหนียวนะคะ คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดกับกระเทียมอีกเนาะ นะจ๊ะ คือเราจะทอดกุ้งก็ประมาณนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดกับกระเทียมอีกเนาะ ดูนะคะ นี่คือสูตรของร้านเชียงใหม่นะคะ ดูนะคะ นี่คือ เราทำเป็นประจำเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันเนี่ยที่เจียวกระเทียมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาผัดกับกุ้งนะคะ เราจะเอาผัดกับกุ้งอีกทีนึงนะคะ นะคะ เราจะบอกให้นะคะว่าสูตรร้านเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าวิธี ทอด กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ แต่เราจะใช้เป็นพริกไทยดำนะจ๊ะ นะคะ เราต้องผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะฮะ ให้มันเหลืองก่อนนะคะ เราจะใช้กุ้ง ใส่เลยนะคะ แล้วก็ผัดเลยนะคะ ผัดแล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่นะคะ ซีอิ๊วขาวนะฮะ ซีอิ๊วขาวรสดีเนี่ยค่ะ พริกไทยดำนะจ๊ะ ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้นะคะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยดำนะคะ สูตรร้านเชียงใหม่นะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปทำตามได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ตักเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ผักรองก็สไตล์ของร้านเชียงใหม่ก็อย่างนี้นะคะง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ก็เช็ดผักให้มันแห้งๆสักหน่อยนะฮะ ใช้กระดาษซับนะคะ แห้งๆสักหน่อย นะคะ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะคะ จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่คือกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยร้านเชียงใหม่นะคะ นะ ทุกคนก็ลองเอาไปทำตามได้เลยนะคะเนี่ย สูตรนี้ก็ง่ายๆค่ะไม่มีอะไรมีพริกไทยดำแล้วก็มีซีอิ๊วขาว แล้วก็ รสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ โอเคนะคะ โอเคเป็นไงมั่งคะ น่ากินไหมคะ สุดยอดค่ะคลิปนี้นะคะเราเป็นคลิปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ มีคลิปทำกับข้าว อยู่ 2-3 อย่างนะคะ จะมีมัสมั่นและส้มตำแล้วก็ ปอเปี๊ยะสดแล้วก็กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ สูตรร้านเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ
え、動画ってことです
皆さんお客さんありがとうございます。いつもいつもเชียงใหม่来たからありがとうございます。みんなのママところの LINE するからママ入院に行ったからみんなお祝いから花のプレゼントですよ。
どうぞ。
はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ค่ะ
花だけじゃないんですよ、ママ。ちょっといろいろと差し入れも。
お、
โอ้
枝豆とトウモロコシ。
はい、野菜もあります。ところもあります。ありがとうございます。はい。
いつまでも元気で。
はい、ありがとうございます。ขอบคุณลูกค้าน่ารักมากเลยนะคะ ที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ซื้อดอกไม้มาต้อนรับนะคะ แล้วก็ลูกค้าเป็นลูกค้าที่ดีมากเลยนะคะ เขาจะมาให้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ2 หรือ 3 ครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านทุกคนเลยนะคะที่ อะไรอ่ะ ชอบร้านเชียงใหม่รักร้านเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ